สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณธิภาครับ
อ่ะเสียงมีปัญหา
ตอน อ่าเดี๋ยวทีมงานต่อสายกลับไปทางคุณธิภาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ราคาทองคำเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับขายปลีกในบ้านเราก็ขยับราคาลงนะครับ ล่าสุดขายออกทองคำแท่งอยู่ที่
ค่ะ
สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ย่อตัวลงมาจากจุดสูงสุด ส่วนในตลาดโลกเองเมื่อเมื่อวันวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ รวมถึงเช้าวันนี้มีการหย่อนตัวลงมาวันศุกร์เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็วันนี้ช่วงเช้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ซึ่งก่อนหน้านี้ YLG เคยประเมินว่าถ้าอ่อนลงมาเนี่ยรับได้ แต่ว่ารอบนี้หย่อนลงมาจริงๆแล้วจะซื้อได้หรือยังนะครับ ไปพูดคุยกันอีกครั้ง ตอนนี้อยู่กับคุณธิภานะครับ สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณ ค่ะคุณโสภาคุณวิชยุทธสวัสดีค่ะ
ค่ะณระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนหน้านี้เคยเป็นแนวรับแต่ว่าพอบางช่วงบางตอนที่หลุดแนวรับลงไปเนี่ยณระดับนี้ยังรับได้อยู่ไหมคะหรือว่าใจเย็นๆรออีกได้อีกสักนิดหนึ่ง
ค่ะก็ให้เริ่มระมัดระวังนะคะ
ครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เราน่าจะได้เห็นการอ่อนค่าลงของราคาทองคำนะคะโดยที่ในสัปดาห์นี้นี้ทาง YLG เรามองไว้ว่าน่าจะได้มีโอกาสเห็นอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดระดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญซึ่งเราอยากจะให้ดูที่แนวของวันนี้นะคะซึ่งเป็นจุดสำคัญเหมือนกันก็น่าจะได้เห็นที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญได้เลยแต่เชื่อว่าน่าจะไม่หลุดนะคะก็ยังไงก็ตามเรายังมองว่าเห็นระดับเนี้ยก็สามารถทยอยสะสมได้นะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าระยะระยะยาวยังเป็นขาขึ้นของทองคำอยู่ดีก็ยังจุดที่สามารถทยอยสะสมได้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้า เหรียญก็เป็นจุดรับแรกนะคะแต่ว่าถ้าจะให้เซฟหน่อยหนึ่งก็รอแถวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญก็สามารถทำได้แล้วก็จุดขายอย่างวันนี้เองก็ถ้ากรอบสั้นๆของวันนี้นะคะคุณโสภา
ครับผม
ค่ะ
ก็ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญจนถึงหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผม เอ๊ะ ทำไมพออ่อนลงมาจริงๆ กลับ กลับให้ถอยลงมาไม่กล้าซื้อ ทั้งที่ตัวเลขเศรษฐกิจเองก็ออกมาไม่ค่อยจะดีนะครับคุณธิภา
ไม่ค่อยจะดีใช่ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก็สำหรับนักลงทุนเองคือเรามองว่าถ้าช่วงนี้ถ้าเรามองในในหลักของเทคนิคนะคะคือเรามองว่าอาจจะได้เห็นการย่อตัวดังนั้นถ้าคนที่มีเงินอยู่แล้วอาจจะใจเย็นได้นิดนึงอาจจะรอซื้อของที่ถูกอาจจะได้ถูกอีกนิดนึง
ใช่ครับ ครับผม อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะก็อาจจะยังไม่ต้องรีบเข้าก็ได้ดังนั้นถ้ามีอยู่ก็อาจจะรอเข้าแถวประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะขายทำกำ แถวประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญก็ค่อยๆออกก็ได้ แล้วก็ถ้าในสัปดาห์นี้แถวสัก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญก็เป็นแนวต้านแรกที่สามารถออกทำกำไรไปก่อนนะคะ แล้วก็แนวต้านต่อไปก็ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเราเชื่อว่ากรอบของราคาทองจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะไม่ไปไหนไกล น่าจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จะอืดๆอยู่อย่างเงี้ยประมาณอีกสักเดือนหนึ่งได้นะคะ
อืม
ค่ะ
เดือนหนึ่งเลยเหรอคะ
ประมาณเดือนหนึ่งได้ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็อยู่อย่างนี้มาประมาณสักสองอาทิตย์ได้แล้วนะคะ คือจนกว่าจะเบรกข้างใดข้างหนึ่งออกไปได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องระมัดระวังว่าถ้าเกิดว่าเริ่มเบรกคราวเนี้ยก็จะเริ่มแรงละ ต้องระวังค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับคุณนิพาครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดูจากสัญญาณทางเทคนิคแล้วนะคะ คุณธิภาบอกว่ามีโอกาสที่ราคาทองนั้นจะอ่อนตัวลงมาในช่วงนี้แต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนไปได้ไกลนะคะ ถ้าลงมาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นแนวรับค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแนวต้านระหว่างวันก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่ถ้าทั้งสัปดาห์นะคะ มีโอกาสลุ้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ